แนวกินหรือว่าพาเวรเนาะพี่น้อง สิ่งที่แม่เลามักน่ะคือแกงปลาข่อ แล้วก็ต้มกบ พี่น้องเอ้ย ต้มกบแล้วก็ลวกผัก แล้วก็หมกปลาแดกนี่นะ หมกปลาแดก เพิ่นมักแบบนี้แหละ ของกิน ป๊าดโตเสียงสั่นกริ๊งโลด มักกะลอก คืนสุดท้ายแล้ว ที่ยายสิอยู่นำ มื้ออื่นก็สิบ่เห็นกันแล้วเนาะ น่ะ แกงปลา แกงปลาข่อ เวลาเราไปเมืองน่ะเราสิมักซื้อมาดอก ปลาข่อน่ะมาให้เพิ่นแกง เพิ่นก็กิน เปิดวิทยุให้เพิ่น
สวัสดีครับ
ผมขอถามหน่อยครับเหงือกบวมนี่
เหงือกบวมมีใบหนุมานประสานไก่บ่
อืมผมบ่เคยเห็นเนี่ย
อ่าบ่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวย้ำเว้นจะไปถามกันสั่นคดีบอกไปก็ที่อือโออาอีโอ้มันเป็นจังไดล่ะโอ้ถามมาบ่าวเพชรก็บอกไปกันพี่น้องบ่ฮู้จักกะจักเสซอยจังไดล่ะเนาะพี่น้องเนาะฝากไล่มาเด้อนะครับเดี๋ยวสิส่งรูปให้เบิ่งแล้วก็ไปหาเอา
ฟังวิทยุแบบนี้แหละยามกลางคืนมานะ
ผู้ใดที่เป็นเหงือกบวม
บ่อนเพิ่นนอนอยู่หั้น
เหงือกบวมลำมนาดครับพี่น้องใบหนุมานประสานกายนะครับเอามาจากใบสองใบยำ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 ยุกินน้ำ
ซูมให้เบิ่งก่อนไฮโลหน่อยหนึ่ง ปลาตัวไผวะ อือฮึบ่าวไซ <laughs> ยังยาย
เบิ่งรูป
ฮะ
เบิ่งรูปเพิ่นถ่ายตอนใดเนาะสู
รูป ตอนพาอีพ่อไปกวดอยู่สวรรค์แล้วเราพามาแวะอยู่ อั่น ท่าดิ่งฮัง <coughs> อีพ่อน่ะคือสิแม่นระยะแรกตอนนั้นนะ ระยะแรกก็คือ ที่จริงน่ะไป ตอนพาเฒ่าพ่อไปกวดน่ะบ่รู้ดอกว่าเป็นโรคหยัง แต่หลังจากที่เสียไปแล้วน่ะแค่สันนิษฐานซื่อซื่อว่าเป็นมะเร็งพี่น้อง เป็นมะเร็ง มะเร็งลำไส้ อ้า มาแต่เหิงหากสิมาจุดธูปนี่บ่ยาย
จุดจุดคือกัน
มานอนพี้บ่
เออนางนัดก็พาย่านางนุชไปกวดแล้วก็บ่เซาดอก
อืม ยังพาไปหาหมออยู่เดะนะ
พาหมอเราก็บ่เซาเราปาข้าวแล้วปาข้าวปาน้ำแล้วยากมีแต่ผัวและเมียเผาเปลี่ยนกันเผา
โอ๊ยเนาะ มะเร็ง อืม เห็นแต่รูป แบบนี้
คืนวานแล้วก็บาด ลูกหาย โอ้ยว่าโซเศร้าเศร้า มันเลือดออกปากออกดัง
เป็นตาย้านเนาะ
น้ำลายในหูนี่ก็ไหล เป็นหนองเป็นหนองยางแหงเหลืองๆก็มาแตกปากแตกดัง
แบบอีพ่อบ่ แบบอีพ่อ
แต่โอ้ยจักสิไปทางใดทางยาก
โอ้ยเสียงเพลงสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย แม่บักเทนไปไสเกาะ แม่บักเทนไปไส
เอื้อยอยู่นอกพุ่นเด้
อีเผือกคือบ่เข้ามา
นอนแล้วบ่
หึ
เด้น่ะนอน
มาหน่อย
นี่เด้มันประจานให้ก่อน นี่
นี่
ไปใส่แล้วพัดลมอันนี้บ่
พัดลมไหน
นี่มานอนอยู่ห้อง ประตูทางเขาห้องไปอะห้องแม่ ประเดี๋ยว
อันนี้แหละบ่อนอีแม่นอน
บ่ห้องแม่บ่ประเดี๋ยวว่าทางนี้ซะดอก
อืม
พอดีเราได้เหยียบคอฉัน
นี่ปกติเราสินอนในนี่
เด้อหัวเด้อ
หน้ามุ้งเราก็ยังยังอยู่
เออ มันไปตามหนทางพี่น้อง เออไปหายาแก้ปวดมาให้กินแน่
อย่าสิมาอยากตายตอนนี้เด้อ เศร้าได้ มาส่มซื้อมาเป็นแก๊สผมบ่นี่ อันนี้สิเป็นน้ำไว้ ยายอยู่โต๊ะมื้ออื่น หมากไม้ใส่บาตร ขนม น้ำ
มีหยัง เอากินในซอง กาแฟ
มึงดู สิว่าแนวจ้ะ ถ่ายรูปคู่กัน ตอนผัวเพิ่นป่วย
น้ำมาต้มนั่นก็จะเอามาบอก
ตอนผัวเพิ่นป่วย อั่น <coughs> ระยะแรกสิแม่น อืม ฮักกันแรงแพงกันหลาย หนีไปอยู่นำกันซะ ให้มันสาด อันนี้สิเป็นรูปเราไปเที่ยวอยู่วัดภูมโนรม วิทยุเพิ่นก็สิฟังนอนฟังอยู่ในนี้แหละ เอ้า นายตาเวนน่ะมาเชื่องไว้ในนี้ติ หึ ตกลงเอาออกไปกินอยู่บ่วะ เฮ้ย อีเสี่ยว เห็นบ่อนนอนแล้ว
บ่ข้างเธอดิ
ไผ
บ่เฮ้ย
มา มาเบิ่ง
เฮ้ย
เบิ่งซะข้างบนมันเต็ม
ลงยางน้อยจะซื้อมาใส่เขานี่
<coughs> ไผซื้อวะ ไผซื้อ
อ้าวใครว่าเธอซื้อ
โอ้ย เว้าอีหลีบ่ได้ซื้อถุงยางเดะ
เฮ้ยมันเต็มเลยเฮ้ยแต่เธอนอนหลายคนอยู่ใด
ไม่ใช่ ไม่เอา
อะไรสิให้ฉันนอนเลยนี่บ่เฮ้ยฉันสิรู้จักไผเป็นไผบ้านนี้เซตกู
สวัสดีป่าลุง
ขออย่างเดียวจะนอนใกล้เฮาเด้อผูกสองเมตร
อ้าวสองเมตรว่าซะ
บ่แม่นหยังดอกเฮา
ฉันปูไว้ให้เรียบร้อยนี่
เอาเธอให้ฉันนอนนี่บ่
เออ คันสิเด้าก็เด้า หม้องนี้นั่นเอาโลด
บ่เขาจะบ่เหยียบแขนฉันบ่
ยาวส่ำใด ฮะ ในไสหมอน <coughs> ไปเอาหมอนมา
หมอนอยู่ไส
ในหัวเขาหั้นน่ะ
เอามาให้เองนะแม่หมอนน่ะโอ้ยมันแหละเอามาอีกสองสองคนไหน
เธอก็บอกติว่าเธอโสดแล้วเธอก็นอนอยู่ผู้เดียวในนี้
บ่เออฉัน
อ้อ
บ่จะได้
เอาผ้าห่มมาลูก มาลุง ผ้าห่มเจ้านะไอ้มิดอยู่ทางพื้นนะ
เออฉันนอนนี่ ฉันนอนแบบเพราะว่าฉันหนาว
ห่มลายๆนะ
น้องว่าอีแม่จะปลุกข่อยจะเศร้าได้อีแม่
ก็ไปจุดธูปบอกเลาก่อนสินอนน่ะ บ่แม่นสิ
เออบ่ฉันบ่ได้คิดย้านเราจักดิ
ไปเอาผ้าห่มมา นี่
เอา
ฉันละปูฉาเรียบร้อย
ปูบ่หรือบ่ได้ปูผ้าห่มปูหรือผ้าห่มตุ๊บ
ก็ซั้นปูบ่อนอั่น นอนเธอนี่แหละไว้ให้นี่น่ะ
บ่ผ้าห่มปูหรือผ้าห่ม
ลองเบิ่งดูลองสาธิตเบิ่งดู
โอ้ย
อ้าว ย้านเขาเตะตีนนะฮะ
เออเขาสิเหยียบตีนฉันเลย
จักไผสิมาเหยียบ
เขาสิหัวคิด
เบิ่งกูนอนกูก็นอนละคืนหนึ่ง โอ๊ย
เธอนอนเหรอบ่
เออ
เออโอเคแต่เธอนอนแล้วบ่เป็นหยัง
ลองนอนเบิ่ง
อันนี้บ่ผ้าห่มตุ้มบ่เฮ้ยเออฉันอยากได้ฉันอยากได้นวม
มึงคือบ่ขนมา
ๆฉันก็หนาวแล้ว
ในพัดลม
บ่ถึงขั้นนั้นดอกมันมันแบบนวมๆก็ยังมีได้
หั้นน่ะผ้าห่มโตโต เด้ผ้าห่มโตโต อ่ะลุงเอาผ้าห่มมาหน่อยลูก
ผมประตูก็สิฮ้อนซะแหละ
นั่นน่ะนะ บ่บ่ พื้นต้นลายๆนะ นั่นแหละ
อื
นุ่มๆนะเออ
มอืมผู้ใดเดาใส่กันใส่แหน่เฮ้ยอีสิบ่แม่นแหงดบ่
บ่มีไผมาด้าวดอก
เออ กันแนวนี้เหรอเอ้าคือสิมินแมนเฮ้ยจะดมเบิ่ง ฉันไม่เอานะ
สิมาว่าสแต็กหยังบ่
ฉันไม่เอาอะ
เอามาคืน น่ะเอาพื้นตัวน่ะ
เบิ่ง
<coughs>
พระเจ้าจะว่าโอ๊ย สวยแล้วยังเรื่องเยอะ อาจจะคนก่อนเนี่ยโหมเนี่ยหึ
หากเอาออกมาจากตู้
พิสูจน์สิพิสูจน์กลิ่นให้ฉันหน่อย
ไป เข้าไป เข้าไปนอนเบิ่ง
โอ้ยก็ฉันจะนอนเบิ่งเลยนี่
อ่ะปานมาสิหอดผัวเธอก็มานอนนี่
เออควรจะนอนอย่างนี้แหละ
เออ
ได้ได้ได้
อืม
นี่กระปืนนี่พอโอเค
อืม
โอ้ยผ้าห่มบนผ้าแพรอือหือ มันสำเร็จแล้วเนาะเพราะว่านอนอยู่นี่มันก็
บอกเลยว่าบ่มีบ่อนนอนสิไปนอนเบิ่งกูอยู่ โอ้ย
เอา
โพดโพ
หลายคนเขาก็ให้ฉันไหลฉันไปบุญ
ไผ
ก็เจ้าอะไรฉันไหนฉันไปบุญ
ไผไล่
คนท้องก็บอกว่าไปนอนหมองไก่เสียเธอจ้ะ ฉันก็ว่าเออไปกับไป
เสียงวิทยุในไส เปิดในไสนี่ ป๊าดตัวนี้แม่ฟังวิทยุ ถุงยางบ่ได้ซื้อ กลับมาทางนี้ เรียบร้อย จอมขี้ดื้อ
อันนี้ก็พารา
นอนเรียบร้อย ลูกชายข้อยนอนอ้าปากอีก บักหมามึงเอ๋ย คือร้อนวะบาดนี้ ห้องน้ำว่างหรือยังวะ พี่ดึงมาพี่หามตัวนี้นะ มันมีขี้ฝุ่น เอาไม้กวาดกวาดเด้อ <coughs> เอานางงามมานอนพี่บ่บัดนี้ บ่
จับไปจับมานะหรือจะไปได้จะไป
นางเอกมาแล้ว ลูกสาวอีแม่ โอ้ยเนาะไปเผากันนอนเฝ้ากันอยู่โรงหมอ อยู่สะหวันนะเขตพี่น้อง นางงาม โอ้ย เราขออนุญาต อั่น ผ่อนเสียงวิทยุก่อนเด้ออีแม่
มื้อนี้ก็ย้านบ่ได้นอนเฝ้าเด้อยายเอ้ย
เป็นหยัง
ย้านเจ้านอนบ่หลับ
อืม
อยู่โรงหมอก็ย้านเจ้านอนบ่หลับเขาบ่ให้นอน
อืม อืม
เขาเว้าเป็นโพด
มากับไผ
มากับเกาเหลา
สิไปนอนอยู่ไสซะ
นอนเรือนเกาเหลา
โอ้ ก็นอนอยู่นี่แหละ
เว้านำยายก่อน
มื้ออื่นเฮ็ดหยัง
มาฮอดแล้วเด้อยาย
อืม ลูกสาว
ลูกสาวมาหานี่เด้อ นอนเรือนนอนเรือนเกาเหลาสิให้นอนใช้ผู้ชายคอยอยู่เบิดคืนจักหน่อยยายเลาสิ
บ่ต้องมาหากินของพี่
ฮะ
บอกแค่นี้แหละ
ฮะ
บ่ต้องมาหากินของพี่
กินหยังของพี่เออผู้ชายหั้น
อืม อืม
อ้าวแนวตัวเองให้นอนอยู่พี่เนาะเห็นได้ซะ
นอนก็นอนไป แถวพู้น
บ่
อืม
เขาย้านเขาอยาก
อืม
เขาอยากนอนแบบว่าแบบว่ามีผู้ชายหลายๆหั้นนะแบบว่าอยากนอนเทิงกลางหั้น
อืม อืม
เฮ็ดแนวใดซะ
อยากนอนเคิ่งกลาง
อันนี้อันนี้บ่อนไผซะนี่แถวๆนี้
บ่อนผู้ชาย
โอ๊ยบ่อนผู้ชายไปไสเบิด
ป๊าดโต มีแต่ลูกแต่หลาน
อ้าวเอื้อยเขาไปไส
พู้นอยู่นอกพู้นไปหาอาบน้ำอาบใน
โอ้เขาคือสินั่งเทิงแท้บัด
<coughs>
โอ๊ยเนาะ
ไป พาไปสิว่าแนวซะ
โอ้ยยายข้อย
บ่อนใดดีบ่อนใด อั่น อันนั้น คิดว่าสิเซา
ไปทางใดก็บ่ได้นอนเฝ้ากันแล้วย้านย้านเดี๋ยวเรานอนบ่หลับ
หือ อืม มื้ออื่นไปไส
ฮะ
มื้ออื่นบ่ได้มาส่งยายติ
มาหั้นแหล้วเนาะอันแม่ใหญ่ใจนะให้มานอนพี่แต่ว่าเกาเหลาอะเพิ่นนอนเมือนอนเรือนแล้วมื้ออื่นเราจั่งมาแต่ดึกว่ะ
อืม โอ้ย เดิกส่ำใด นี่นะ เฮ้ย เราบอกให้นอนอยู่นี่ว่าบ่มีบ่อนนอน
เอ้าเพิ่นว่าจะมากินของพี่
ไปนอนข้างอีแม่หั่นล่ะ
อืม เด้น่ะ
อย่านะข้อยสิเว้าเบิดคืน
มันไม่ยากเลย
บ่ได้ย้าน
มาใส่
เกาเหลาก็ยังว่าเราอยู่ลุ่ม
ตัวมานอนพี่บ่
เออ
โอเค
อันแม่ใหญ่น่ะให้มานอนพี่แม่ใหญ่ใจน่ะมานอนอยู่เด้อใส่เขาแต่ว่าอัน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันสุดท้ายเนาะ คืนสุดท้ายเนาะ ที่เราสิได้เห็นกัน
มานอนเรือนนำผัว
เราจั่งว่าอยากเอาอีแม่ไว้หลายหลายคืนนะ แล้วจั่งว่าอยากเอาอีแม่ไว้หลายหลายคืนนะ แบบว่าบ่ทันอยากเอาเลาไปนะ
เฮา เฮาน่ะว่าสิมาตั้งแต่อันเออมื้อมื้ออันทัวส่งหาจุเจ้าหั้นเด้ถามเพิ่นว่าเพิ่นน่ะนอนก็เลยเอออย่าแหละให้เพิ่นพักผ่อนว่าย้านเพิ่นไปเผายายเบิดคืนหั้นเด้เออย่าก่อนแล้วมื้อมื้อมื้อยังค่อยมา
โอ๊ย เลาบ่ได้เป็นหยัง
เออแล้วค่อยแล้วบัดนี้เขาเขาไปขอเอื้อยในเรือนแล้วบัดนี้เราก็เมือเมือดองแล้วเราจั่งลงมานี่
แม่นเลาสิได้เป็นอิสัง อืม
เราโค้งแล้วแนวนี้แหละคือวงมนต์นี่โค้งเวียกหลายหลาย
นั่นแหละ เลาก็บ่อยู่แล้ว อีแม่ก็ดาย
สมหน้าบ่เห็นหน้าเรา หน้าเราขึ้นไป
อ้าวอยากให้เลาพักผ่อนเนาะอยากให้เลานอน
หืม บัดนี้ฉันขึ้นไปฉันถามว่าลูกสาวได้มาหาอยู่บ่เราใส่
ป๊าดโต คือมีแต่ผู้ชายหน้าใสใสแท้ข้างนอกน่ะไปแม่น้อง
บ่
<chuckles>
<laughs> อันใดก็อยากให้หมู่
อีแม่เลาแนมเบิ่งหน้าเด้อ คันเห็นกันน่ะมีแต่เว้าแต่เรื่องผู้ชาย <laughs>
อ้าถึงมันซะ
อืม
เราจะฟ้า
เอ้า บ่มาบวชจูงอี อีแม่บ่มื้ออื่นน่ะ
อยากเฮ็ดเวียกหลายกว่าอยู่ว่าเฮ็ดแนวใดวะ
โอ๊ย อย่าสิมาคือ เบิ่งสภาพดู โอ้ย
จะรอดไหมพี่
โอ้ย
อันเอ้า
เว้าให้อีแม่เป้ยซบใส่อีกแล้ว
ไปมัน
แล้วหัวยุ่มยุ่ม
นิดหน่อย
อืม
เป้ยโซบหัวยุ่มยุ่ม
ผมมีมานอนมานอนที่แม่
ข้างนอกน่ะแบบ
แล้วบ่เสือเด้
อลังการมากเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่เสือ
เออจะจะขึ้นไปจะถามเราบอก
พู้นน่ะพู้
เจ้านั้น
แทงไฮโลซวดซวดอยู่ อุ๊ย คือเป็นตาซังแท้วะ
ไป
หือ
ไม่แน่ว่าขึ้นไปกลับขึ้นมาก็สิไปถ้าไปพร้อมคือเพิ่น
ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบใจทุกกำลังใจเด้
ชั่วโมงบ่มาจักเทื่อ เอามาเฮ็ดเอามาขอเอื้อยในเรือนเด้
อ มันก็สิอบอุ่นแหน่อยู่ดอกแบบนี้นะ
ไป
<coughs> พอมื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่นแลงมื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นจักโมง
มันก็เงียบเหงาแหละ อืม บ่อยากจากกันแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะ
โอ้ยเว้า
คัน คันคิดว่ามันบ่ยากผู้ใหญ่อะ แบบมาเบิ่งช่วยแบบนี้นะ อ้ายอยากไว้เป็นเดือนพู้น
เว้าใกล้ๆยังซุเจ้ายังได้เบิ่งลาวเราน่ะไปเรียนน่ะบ่ได้เบิ่ง
อือ อืม
มื้อเอาลงก็ยังบ่ได้สมมุติว่าเอาลงมื้อนี้แล้วเราน่ะมาฮอดมื้อนี้ผัดบ่บอกได้ว่าอีแม่น่ะโซผัดค่าเซ็งเด้